อันนี้เป็นวิดีโอ before นะคะ ที่ยังไม่ได้แก้ไขอะไรนะคะ ลืมเปิดกันสั่นตอนถ่ายวิดีโอค่ะเนี่ยค่ะ ยึกยึกยือยือแบบปวดหัวเวียนหัวมากเวลาดู ส่วนตัวนี้นะคะก็จะเป็น after ที่เราแก้ไขแล้ว หลังจากที่แก้ไขด้วยวิธีที่บอกไปเมื่อกี้ค่ะ smooth ดีไหมคะ สบายตามาก แก้ง่ายมากเลยอะดูสิ สวัสดีค่ะ PM Variety ในวันนี้นะคะ ก็จะพาทุกคนมาแก้ไขวิดีโอที่มันสั่นไม่ให้สั่นกันค่ะ คือโทรศัพท์ของบางคนบางรุ่นนะคะ สเปคมันอาจจะไม่สูงมาก เราซื้อมาราคาไม่แพงมาก มันก็เลยไม่มีกันสั่นในตัวนะคะ เวลาถ่ายวิดีโอ หรือบางคนมีกันสั่นในตัวแล้ว อ้าว ตอนถ่ายวิดีโอแล้วลืมเปิด แก้ไขยังไงทีนี้ PM Variety มีวิธีมาบอกค่ะ ง่ายๆแค่ปลายนิ้วไม่ต้องไปเสียเงินซื้อไม้เซลฟี่กันสั่น ไม่ต้องไปซื้อโทรศัพท์แพงๆ ไม่ต้องไปซื้อแอปแก้ไข ง่ายนิดเดียวเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่ามันนิดยังไงนะคะ เรามาเริ่มขั้นตอนแรกเลยค่ะ เปิดไปที่หน้า Google Photos นะคะ ก็คือรูปภาพ Google เนาะ ของเราก็จะรวมไว้ที่โฟลเดอร์ Google เข้าไปเลย ก็จะเป็นรูปใบพัดสีสีนะคะ สีใบ Photos เข้าไปเลยนะคะ กดเข้าไป แล้วก็ไปเลือกหาคลิป อันนี้เราเปิดหน้านี้ค้างไว้เนาะ คลิปไหนที่ทุกคนอยากจะแก้ไขก็เข้าไปคลิปนั้นนะคะ Google Photo ก็จะมีรูปเยอะหน่อย เพราะว่ามันเป็นการ sync ข้อมูลจากกล้องของเราตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันก็จะค่อนข้างเยอะ ก็หาไฟล์ไว้ ส่วนเราจะเลือกเอาไฟล์นี้ เนี่ยค่ะ ลองดูว่ามันสั่นยังไง ประมาณนี้เลย เนี่ยค่ะ สั่นมาก จริงๆ กล้องมันมีกันสั่นในตัวนะคะ แต่ว่าลืมเปิดวันนั้น เกือบร้องไห้ นึกว่าจะไม่ได้คลิปซะแล้ว สุดท้ายก็มาค้นหาเจอวิธีนี้คือดีมากเลย เนี่ยค่ะ สั่นมาก เวียนหัวมาก โอเค แล้วทีนี้ก็จะมาสอนวิธีการทำนะคะ ง่ายๆ กดไปที่ตรงกลางตรงนี้เลยค่ะ ตรงข้างล่างตรงนี้นะคะ กำลังดาวน์โหลด เดี๋ยวรอมันโหลดสักแป๊บหนึ่งโอเค ดาวน์โหลดจะเสร็จแล้ว ต่อไปนะคะ ทุกคนเห็นสี่เหลี่ยมที่ครอบสี่เหลี่ยมเอาไว้ไหมคะ ตรงข้างๆคำว่าส่งออกเฟรม ให้กดเข้าไปเลยค่ะ เห็นไหมมันจะขึ้นว่ากำลังปรับไม่ให้สั่น รอมาอีกแป๊บหนึ่งค่ะกำลังประมวลผลกำลังปรับภาพให้เราอยู่ แป๊บเดียวนะคะ ปรับภาพกำลังจะเสร็จแล้วอ้าวเสร็จพอดี ลองดูอีกรอบหนึ่งสิคะว่าปรับแล้วเป็นยังไงนะคะ นิ่งมากเหมือนตั้งกล้องเอาไว้เลย smooth ไหมคะ อันนี้ยังไม่ค่อยชัดเท่าไหร่เดี๋ยวจะไปเจอตรงนี้ ตรงนี้เนี่ยจะชัดเจนมากเลยว่าปรับแล้วมันดีขึ้นมาก เห็นไหมคะ เห็น after ของมันไหม เดี๋ยวดูไปอีกแป๊บหนึ่งนะคะ ฟืด โอ้ สบายตามาก ไม่เวียนหัวเลย พอเสร็จจากตรงนี้ใช่ไหมคะ ก็แตะตรงไหนก็ได้นะคะ มันก็จะขึ้นว่าบันทึกสำเนามุมบนขวาใช่ไหมคะ ก็บันทึกสำเนาไปเลย มันก็จะบันทึกวิดีโอที่แก้ไขแล้วให้เรา เสร็จเรียบร้อย ไม่ใช่ไหมคะ อันนี้คือไฟล์ original ของมัน คือเวลาเราทำเสร็จแล้ว ไฟล์ที่เราเซฟอะมันจะอยู่ด้านหน้าของไฟล์เก่านะคะ ไฟล์เก่าก็สามารถลบทิ้งไปได้เลย จะได้ไม่สับสนไม่วุ่นวายกันนะคะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดติดตามพวกเราด้วยนะคะ คลิปหน้าจะพาเล่นฟังก์ชันอะไรเจ๋งๆ กดกระดิ่งไว้เลย